เรื่องเล่านิทานชาดก ที่สอดแทรกด้วยข้อคิดคติสอนใจ ในสมัยของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าด้วย ผู้ขอกับผู้ถูกขอ ครั้งหนึ่ง เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณ อัคควรเจดีย์ เมืองอารวี เป็นช่วงเดียวกันกับเมืองอารวีที่กำลังทำการก่อสร้างกุฏิให้แก่ภิกษุ เหล่าภิกษุในเมืองต่างพากันออกรับบิณฑบาต เที่ยวออกขอรับบิณฑบาตปัจจัยในการสร้างกุฏิทั่วเมืองอารวี การที่ภิกษุเที่ยวพากันขอรับบริจาคปัจจัยจากชาวบ้านในครั้งนี้ สร้างความเดือดร้อนและสร้างความลำบากใจให้กับพวกชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่มีใครกล้าปิดปากบ่นได้ แต่พูดคุยกันเมื่อภิกษุจากไปแล้ว ว่าจะทำยังไงดี หลวงพี่ท่านเล่นมาขอกันแบบนี้ แต่ถ้าบ่อยๆครั้ง ชาวบ้านอย่างเราก็เดือดร้อนไม่ไหวเลย เราก็โดนเหมือนกัน ไอ้เราก็จะไม่ให้ก็ไม่ได้ เรื่องบุญอย่างนี้พวกเราปฏิเสธกันได้อย่างไรล่ะ ใช่ แต่จะให้เราไม่ให้ก็ไม่ได้ บริจาคทีก็ไม่ใช่น้อย ความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้นรู้ไปถึงพระศาสดา เมื่อพระองค์ทรงทราบก็เรียกประชุมเหล่าภิกษุ ทรงตักเตือนเหตุการณ์ในครั้งนั้น ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในชาติปางก่อน แม้แต่ผู้ที่เป็นราชาเอง ปรารถนาจะขอร่มใบไม้และรองเท้าแค่คู่หนึ่ง ก็ยังไม่กล้าขอในท่ามกลางมหาชน เพราะเกรงกลัวหิริโอตปะจะร้าวฉาน ยังต้องมากล่าวขอในที่ลับเลย การที่พวกเธอกระทำเช่นนี้นับว่าไม่สมควร หลังจากที่กล่าวเสร็จ พระองค์ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวานุสติญาณ ทรงตรัสเล่าชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลสมัยที่พระเจ้าปัญจราชครองราชย์ในอุดรปัญจลนครกบิลรัฐ พระโพธิสัตว์ในคราวนั้น ได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง และได้บวชเป็นดาบสอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง ดาบสนั้น ได้เข้ามาในสวนหลวง ซึ่งอยู่ในเมืองอุตรปัญจนคร พระเจ้าปัญจราชทรงเลื่อมใสดาบสผู้นั้นยิ่งนัก จึงได้นิมนต์ให้ดาบสผู้นั้นอาศัยอยู่ในเมือง โดยสั่งให้คนสร้างศาลาให้ดาบสได้พักอาศัยอยู่ภายในสวนหลวง วันเวลาผ่านไปย่างเข้าฤดูฝน ดาบสผู้นั้นก็ประสงค์ที่จะกลับคืนสู่ป่าเพื่อไปบำเพ็ญเพียร ในการเดินทางครั้งนี้จะต้องใช้ร่มกันฝนพร้อมกับรองเท้าคู่หนึ่ง ด้วยเหตุนี้ ดาบสจึงคิดที่จะทูลขอสิ่งนั้น กับพระราชา แต่จะทูลขออย่างไรดี ผู้ที่ถูกขอ เวลาถูกขอจะต้องทุกข์ใจลำบากใจ ราวกับคนที่กำลังร้องไห้แน่ๆแต่ในทางกลับกัน ถ้าไปขอแล้วพระราชาตรัสว่าไม่มี เราไม่เป็นผู้ที่ร้องไห้เองหรอกหรือ จะให้มหาชนเห็นเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เห็นทีคงต้องร้องขอสิ่งของจากพระราชาในที่ลับ ไม่เป็นที่เปิดเผยจะดีที่สุด เมื่อคิดได้เช่นนั้น พระดาบสตัดสินใจเข้ากราบทูลพระราชา ถึงสิ่งที่ตนประสงค์จะร้องขอ ว่ามหาบพิตร เรามีเรื่องจะกราบทูล แต่เกรงว่าตรงนี้จะไม่เหมาะ เพราะเรื่องนี้เป็นความลับ พระราชาบอกดาบสได้สิ มีเรื่องใดหรือท่านดาบส หากไม่ประสงค์ ไม่สะดวกจะบอกตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเราสั่งให้ทหารออกไปก่อน พระราชาจึงทรงรับสั่งให้ทหารที่อยู่ณบริเวณนั้น ออกไปให้หมด ถึงแม้นพระราชาจะสั่งให้ทหารออกไปแล้ว แต่ดาบสนั้น ก็ยังคงนิ่งอยู่ ไม่ยอมปริปากขอในสิ่งที่ต้องการ ได้แต่คิดว่า หากเราทูลขอไป แล้วพระราชาไม่อนุญาตตามที่ขอ ไมตรีของเราทั้งสองจะไม่จบสิ้นเพียงเท่านี้หรือ จึงคิดว่าเอาไว้โอกาส อื่นค่อยมาบอกดีกว่า พระราชาตรัสถามดาบส ว่ามีสิ่งใดจะบอกกับเรา พวกทหารเราก็สั่งให้ออกไปหมดแล้ว ยังกังวลสิ่งใดอีก ดาบสบอกกับพระราชาว่า เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยทูลให้พระราชาทรงทราบ จะดีกว่า วันนี้เชิญท่านมหาบพิตรเสด็จเถิด ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านดาบส เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยบอกเรา หากไม่สะดวกวันนี้ ก็ตามแต่ท่านเถิด นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเป็นประจำ ก็คือ ไม่ว่าพระราชา จะคอยถามกี่ครั้ง ดาบสก็เอาแต่นิ่งเฉย ไม่กล้าเผยความต้องการ ทุกครั้งอย่างนี้เป็นประจำเรื่อยมา จนเวลาล่วงไปจนถึง12 ปี ดาบสก็ยังไม่ยอมปริปาก พระราชาทรงสงสัยในสิ่งที่ท่านดาบสจะทูลขอ มันสุมอก จนพระราชาทนไม่ไหว จึงต้องตัดสินใจที่จะเสด็จไปถามท่านดาบส ให้คลายความสงสัยว่าท่านดาบสบอกว่ามีความลับที่จะต้องการจะบอก แต่กลับไม่กล้าที่จะบอกให้รู้จนเวลาล่วงมาถึง12 ปี ในวันนี้ตนจะต้องรู้ให้ได้ว่า ท่านดาบสต้องการจะบอกสิ่งใด พระราชาเสด็จมาถึงสวนหลวงก็พบกับท่านดาบสนั้น พระองค์ทรงตรัสถามถึงความลับที่ดาบสเก็บมา12 ปี เมื่อทราบรู้ถึงสิ่งที่ดาบสจะทูลขอ พระราชากล่าวว่าเพียงแค่สองสิ่งเท่านี้ ท่านถึงกับเก็บงำไม่กล้าบอก จนเวลาล่วงมา12 ปีเชียวเหลือนี่ และเพราะเหตุใด ที่ท่านดาบสไม่กล้าเอ่ยปากขอสิ่งของทั้งสองนั้น ดาบสได้กล่าวกับพระราชา มหาบพิตร ในการขอ ผู้ขอ ย่อมได้สองอย่าง ก็คือได้หรือไม่ได้เท่านั้น ผู้ที่ถูกขอนั้น เมื่อให้สิ่งของกับผู้ขอ ก็เปรียบเหมือนกับคนร้องไห้ เพราะต้องโดนคนอื่นมาขอ ในทางกลับกัน ผู้ขอนั้นเล่า เมื่อถูกปฏิเสธในการที่ขอ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ร้องไห้เช่นกัน ก็ต้องเศร้าใจเมื่อถูกปฏิเสธนั้น ด้วยเหตุนี้ ตนจึงอยากใคร่ขอในสิ่งที่ต้องการในที่ลับ แต่เมื่ออยู่ในที่ลับนั้น เพื่อไม่ให้ผู้อื่นต้องเห็น พระราชากับดาบสอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกับคนร้องไห้นั่นเอง พระราชาถึงกับตะลึงงัน ไม่คาดคิดมาก่อนว่า ด้วยสิ่งของเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดาบสกลับไม่กล้าเอ่ยปาก นานถึง12 ปี น่าเลื่อมใสจริงๆ พระดาบสเมื่อเราได้ฟังคำของท่านแล้ว เราจะไม่ให้ท่านได้อย่างไร ท่านต้องทนลำบากไม่กล้าขอเรามาถึง12 ปี เอาอย่างนี้ เราจะมอบวัวแดง 1,000 พร้อมกับจ่าฝูงให้ท่านด้วย อย่ากันนั้นเลยท่านมหาบพิตร เราไม่ต้องการวัตถุที่ต้องรับผิดชอบ ถึงขนาดนั้นหรอก ขอพระองค์ประทานร่มสักคัน และรองเท้าสักคู่ก็เพียงพอแล้ว เมื่อพระราชาได้รับทราบถึงความต้องการของดาบสแล้ว ก็ทรงพระราชทานสิ่งของตามที่ดาบสนั้นขอมา เราจะมอบให้ท่านโดยมิขัด ขอให้ท่านเข้าป่าบำเพ็ญเพียรอย่างปลอดภัยเถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์อย่าทรงประมาท จงรักษาศีล กระทำอุโบสถกรรมเถิด นับแต่นั้นมา ดาบสก็เข้าป่าบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า
ความฟุ้งซ่าน
ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจนสิ้นอายุไข
ประชาชนผู้ที่แตก เป็นธรรม ด้วยถ้อยคำอันไพเราะ
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ
เป็นถ้อยคำที่เป็นภาษิต พระมารดาได้ฟังเช่นนั้น
แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้
ก็กล่าวขึ้นมาว่า
ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข
จริงอย่างที่
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ